บ้างครับ แล้วก็ผู้ฟังทุกท่าน
อ่า อ่าเป็นอย่างไรวันนี้ก็ห้าหมื่นล้านน่าจะถึงนะ โดนมีการกวาดอันสุดท้ายมีปตทปึ้ง เอ โอ ที ปาดแน่ปาดแน่
ปิดปิดงบ
เอ้ย
เอ้ย ปิดเลยนะ ปิด ปิดอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ทำราคาเหรอพี่
ปิด
ไม่เห็นทำเลย
ไม่รู้นี่เขา
ปตท
เอ โอ ที ก็ล้านกว่าหุ้นน่ะรับรับสุดท้าย
อ๋อไอ้ที่ เอ ทีซี
ป
ใช่ไหมฮะ
ตทก็สี่ล้านสามนาทีสุดท้ายอ่ะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะ แต่ราคาหุ้นไม่ก็ไม่ได้ขยับอะไร
สี่ล้านหุ้น
แต่ เอ โอ ที แค่ก็ใครเล่นท่องเที่ยวก็มันเป็นตัวเดียวอะที่เล่นง่ายๆ
เออ
ตัวท่องเที่ยวนะ ผมก็จะเชียร์แค่เอโอที
ค่ะพรุ่งนี้ตัวไหนขึ้นนะ
พรุ่งนี้เล็งไว้สองตัวนะครับ คือตัวหนึ่งคือไทยไลฟ์
เออ ไอไอ
ไทยไลฟ์ ที แอล ไอ ก็
โอ้ยงงไอที
วันว่างก็วนๆกลับมาเล่นทีนึง คือเป็น
เออ
เป็นเล่นเก็งกำไรช่วง ช่วงสั้นนะ เราไม่ค่อยเล่นตัวนี้ยาวๆ เพราะในทรงของราคาหุ้นน่ะมันคือ มันคือขาลงอยู่นะครับ มันคือขาลง แต่ว่าเรื่องของตัวราคาหุ้นบางครั้งมันก็เราก็พยายามหาจุดที่มันหยุดลงอะนะครับ ซึ่งผมว่ามัน มันทำพยายามจะสร้าง มันพยายามจะไม่ทำ ไม่ทำ นิวโล แล้วนะตอนนี้
อืม
ก็เลยมองว่าไทยไลฟ์ต้องดูฮะ เรื่องงบ เรื่องสตาร์ก เรื่องอะไรเนี่ยผ่านไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผลประโยชน์จากผล อ่า จากเงินลงทุนของ อ่า ของไทยไลฟ์เองเนี่ย ก็มันไปอยู่ในพวกดอกเบี้ยเยอะเนี่ย ก็จะ จะดีขึ้นด้วย แม้ว่าเบี้ยประกันมันอาจจะไม่โตมากอะไร ก็ราคาหุ้นลงมาลึกฮะ ก็น่าสนใจทีเดียวตัวนี้ ไทยไลฟ์แล้วก็มองสักแถวๆสิบสองดาราคาปิด สิบเอ็ดบาทยี่สิบ เนี่ย ก็มองไว้แถวๆครึ่งทางปิดแกปอันเดิมก็ประมาณสักแถวๆสิบสองบาทสามสิบ อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะอีกตัวหนึ่งก็คือตัว พี เชีย Shipping ส่งขายกันฮะ อ่า หุ้น หุ้นอันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นหุ้นจีน เป็นหุ้นอิงจีนอยู่ คือต้องบอกก่อน เพราะว่าวันนี้ราคาหุ้นลงมาเยอะนะครับ คล้ายๆกับไทยไลฟ์นี่แหละ แล้วก็หุ้นจีนเนี่ยปกติอ่ะผมเองก็ยังระแวงระแวงอยู่นิดนึง แต่ว่าวันนี้เห็นกระแสการเล่นหุ้นที่เขาบอกว่าจีนเองเนี่ยเริ่มที่จะพยายามจะขยับตัวมากขึ้นในการที่จะดิ้นให้ตัวเองหลุดพ้นจากปัญหาเนี่ยนะครับ แล้วตอนนี้มากระตุ้นด้านตลาดทุนอยู่เนี่ย ก็ผมว่าตลาดเริ่มมองในเชิงบวกบ้างแล้วนะครับ นั้นใครอยากเล่นหุ้นราคาแบบนี้เนี่ยทรงแบบนี้เนี่ย
ส่วนล่าง
ลองดูฮะ พี เชีย Shipping นะครับ ก็ถ้าเกิดมันราคามันต่ำด้วยแหละ ความเสี่ยงขาลงมันน้อยด้วยนะครับ วันนี้ เก้าบาทห้าตังค์ก็รอบนี้ถ้ามองอาจจะ เก้าบาทห้าสิบ เอ้ย เก้าบาทห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ฝากไว้สองตัวฮะ ส่ง ส่งล่างๆจริงๆอ่ะใน ในพอร์ตของดาโอเองเนี่ย วัน วันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีเอา เจ เอ็ม ที ออก แล้วก็จริงๆจะเติมหุ้นไปอีกตัวหนึ่งแต่มันแนวสูงนะครับ คือแบงก์ เอส ซี บี เข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันก็แล้วกัน
อืมอ่ะ
นะครับ
ได้แล้วหน้าต่างครมเป็นไงจบไปยังฮะ
เอ่อ ไม่จบนะ เพราะดูเหมือนว่ากระทรวงบางกระทรวงเห็นมีการถอดเข้าถอดออกกันอยู่
อืม ค่ะ
เห็นกระทรวงอุตสาหกรรมยังไม่ชัวร์นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวรอดูกันเลยดีกว่า
อืม
แต่ตอนนี้ที่
อืม
ที่เราคุยกันเมื่อเช้าอะ เรื่อง เรื่องหน้าตาของรัฐมนตรีเนี่ย ก็ตอนนี้ก็มองเป็นแค่อะไรนะ เป็นตัวละคร แต่เราต้องดูไปถึงขั้นผู้กำกับไง ผู้กำกับเป็นใคร เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าผู้กำกับเขาอยู่ตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นแหละ ตัวละครก็เล่นตามบทผู้กำกับไง เพราะถ้าเกิดตัวละครไม่เล่นตามบทผู้กำกับ คุณนั่งไม่นาน คุณก็ต้องผู้กำกับเขาก็ไล่คุณออก
โดนปลด <laughs>
ถูกไหมครับ ก็ปลดได้ ปลดกลางอากาศนะ เห็นได้ เห็นดาราตามช่องหลายสีจะโดนอยู่ประจำอะไรอย่างเงี้ย นะ
เนาะ อา ได้ ๆ ก็ใครที่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่าง ๆ เป็นแค่หัวโขนนะคะ เป็นตุ๊กตายางหรือเปล่า เออ ตุ๊กตาตัวแท้จริงคือใครนั่นเองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าการลงทุน อา
ครับ
ได้ค่ะ อะ ประมาณนี้นะพี่ พี่อุ๊ด
ได้เลยครับ
ก็ลุ้นตลาดไป แต่ว่าลุ้นตลาดก็ถือว่าโอเคนะ แต่ไม่ได้รุนแรงมากนะ ไม่เจ็ดแปดหมื่นล้าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ อ่า ยัง ยัง อ่า สี่ห้าหมื่นล้าน หกหมื่นล้าน อะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็มันตลาดมันเริ่มต้นน่ะ มันก็จะไม่เยอะหรอก คือวันนี้ตลาดคนยังลังเลอยู่ไง ก็เป็นอย่างที่เห็นนะ มันบวก สองจุด สามจุด คนมันยังเลง คนก็ยังลังเลอยู่
อืม
วอลลุ่มก็จะไม่เยอะ แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณไปดูหุ้นหลายๆตัวเริ่มฟื้นจากโลครับ แล้วก็เซตเองวันนี้เนี่ย ถ้าเกิดสัปดาห์นี้เขาปิดได้เกิน หนึ่งห้าหกศูนย์ เนี่ย ก็เท่ากับว่าเขา confirm การจบรอบขาลงอย่างจริงๆแล้วนะคราวนี้นะครับ ก็ที่เรียนเมื่อเช้านั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ปิดเป็น หนึ่งห้าหกสอง ถ้าเกิดยังเลี้ยงตัวเองได้แบบนี้อีกเนี่ย ไปประมาณ สี่ วันเนี่ย ผมเชื่อว่าก็คือตลาดเปลี่ยนทางอะไรนะครับ
อืม
ก็ ก็ลองตามมาดูครับ
อา อา ก็เปลี่ยนทาง จะเป็นทางขึ้นหรือทางลงหรือทาง
ขึ้นทางลงแล้วแหละ <chuckles> ทางขึ้นพี่
อ่า ใช่ๆเพราะฉะนั้นทุกอย่าง
<chuckles> ทางขึ้น
<laughs>
ไม่ใช่ทางลง
ลุ้นขึ้นกัน เอ่อแต่ว่าไม่รู้ตัวไหนขึ้นเนาะ
นะครับ
เพราะรอบที่ผ่านมาก่อนตั้งนายกก็พวกกลุ่ม อี เอ ก็ครึกครื้นเนาะ เอ่อกราฟเคิร์ฟก็ครึกครื้น
ใช่ครับ
อะ อันนี้ก็จบไปแล้วอา
วันนี้เหี่ยวหมด <chuckles> วันนี้เหี่ยวหมด
เหี่ยวหมดเลย
กราฟ Energy
หลับเลย หลับไม่ตื่น
ผมว่ามันก็
ฟื้นไม่มี
สลับ สลับกลุ่มเล่นนะ เพราะวันนี้หุ้นที่เป็นหุ้นที่ขึ้นขึ้นมาก็มันก็เป็นหุ้นหน้าใหม่อะ แล้วก็รวมถึงหุ้นที่
อืม
อาหารสัตว์เนี่ยที่คนเขาเชื่อว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว หลังจากที่เขาเห็นตัวเลขส่งออกของอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ย ไอ ที ซี เอ เอ ไอ เนี่ย มัน มัน มันเริ่ม มัน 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 มันเริ่มดีขึ้น เอางี้ดีกว่า มันเริ่มดีขึ้น มันติดลบน้อยลงนะครับ
ค่ะ
เห็นว่าหุ้นสองตัวเนี้ยวันนี้บวกค่อนข้างแรงครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็เห็นบอกว่า อ่า เรื่องราวของอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ
ครับ ครับ
เอ่อ มาออร์เดอร์เมืองไทยเพราะอะไรก็ว่ากันไป ส่วนพวกซี
อืม
พี เอฟ พวกอะไรอย่างงี้ มันเหมือนกับราคาต่ำหรือว่ายังไงคะพวกพวกซี
ผมว่าเป็นเป็น เป็นเชิงของราคาต่ำมากกว่านะครับ
พี เอฟ
เพราะว่าเห็นเหมือน
ค่ะ
บี ที จี ก็น่าจะขึ้นมาด้วยนะวันเนี้ยนะครับ บี ทีจี
ค่ะเบทาโกร
ก็น่าจะขึ้นมาด้วย เบทาโกรขึ้นมาด้วยฮะ
เบทาโกร
ก็ผมว่าทรงมัน มันอาจจะเป็นราคาที่ต่ำนะครับ แล้วสถานการณ์เนี่ยดูเหมือนเขาบอกว่ามัน
อืม
มันเริ่ม อย่างผมดูจากเบทาโกรอ่ะ เขาให้เหตุผลเลยว่า อ่า ช่วงไตรมาสที่สองอ่ะมันแย่ไปแล้วล่ะ จากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นทุนอาหารสัตว์หรือว่าราคาปศุสัตว์เนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้น
อืม
นะครับ ผมว่าคนไอ้พวกกลุ่มเนี้ยก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นนะฮะ ที่เป็นรายใหญ่ๆนะครับ
ค่ะมันเพราะ ราคามันตกตามมาเนาะ
ตกฮะเมื่อก่อนมันตกมันตกแต่ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นนะครับ
สุดๆค่ะ อืม ค่ะค่ะอ่ะ ได้ค่ะพี่อุ๊ดขอบคุณมากเลยค่ะพรุ่งนี้
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อืมค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะพรุ่งนี้เช้าเปิดตลาดลงมาลงใส่กันยับเล่นขึ้นครับ <laughs>